วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระราชินี เกษมศรีสิริสวัสดิ์พิพัฒน์ผล ปวงเทวาเทพไทยบันดาลดล ทั่วสากลปกปักพิทักษ์พร น้ำพระทัยไทยมากล้นพรรณนา พระเมตตาประชาสุขสโมสร โดยเสด็จองค์ราชาพระภูธร ประสบนิกรขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอพระองค์ทรงสฤษดังจิตหวัง ชนพร้อมพรั่งแซ่ซ้องสรรเสริญ ขอพระองค์ทรงสุขสันต์นิรันดร์เทิน ขออัญเชิญเทพไทยถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพเจ้าพลเอกกิติศักดิ์รัฐประเสริฐ นายกสมาคม คณะกรรมการ และสมาชิก สมาคมภาคีเครือข่ายธรรมาภิบาล